ตัวนี้เงียบเลยเนาะกลุ่มเรา
มันไม่มีปัญหาอะไรไง
ไม่มีปัญหาอะไรเลยเงียบกิ๊บเลย
สวัสดีครับ อยู่กับผม Boy Excavator นะครับ วันนี้มาดูบางเก่งอร่อยแซ่บลองแคทหน่อยดิเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเราจะไปสัมภาษณ์เขาหน่อยเดี๋ยวจะ ความรู้สึกว่าเป็นยังไงนะครับ
โอ้
เคยขับแต่โกเบแล้วมาขับแคทในความรู้สึกเป็นไงดีไหมฮะ
โอ
เดี๋ยวลอง้ถามแกดูนะ
ก
เพราะว่า
็
อ่ะบางเก่งความรู้สึกเป็นไงครับผมมาขับแคทครั้งแรก
ความ มันหน่วงแล้วมันนิ่ง แบบ
นิ่งนะ
นิ่งมากพี่
แต่ก่อนขับอะไรครับ
ก็เคยขับหลายยี่ห้ออยู่ครับพี่
แต่ไม่เคยขับแคทตัวใหม่ใช่ไหม
ไม่เคยขับ Cat ตัวนี้เลย หรือ เออเคยขับ Cat อยู่แต่ว่าเป็น Cat Cat
ตัวกลัวตัวเก่า
Cat B ตัวเก่าครับ
อ๋อก็ดีดี
หลายปีแล้วสิบกว่าปียี่สิบปีแล้วมั้ง
อ๋อ
นี่แหละครั้งแรกอีกครั้งหนึ่งที่เคยมาลอง
ที่ได้ที่ได้มาลองครับแคทสามสองสาม
ใช่พี่
จีซี
ครั้งแรกในชีวิตเลย
ความรู้สึกก็ smooth ดีใช่ไหม
ใช่พี่แรงก็อู้ดุดันเลยแหละ
ควบคุม
คือ control นิ่มมากเลย
ไอ้ที่ช้านี่คือไม่ใช่อะไรแล้วคือขับครั้งแรกก็เลยแบบมันยังไม่เข้ามือใช่ไหมพี่
ใช่ครับ
มันก็เลยไม่ค่อยเร็ว
คือ ไม่กล้าขับเร็วครับกลัวเอาไม่อยู่อะไรงี้กลัวมัน
อ่าเอาไม่อยู่เอาไม่อยู่ใช่ใช่
เสียงดังปงปงปัง
<laughs> ก็เลยให้มันเข้ามือไปก่อน
โอ้แต่ แต่ผมว่าเนี่ยเวลางัดต่อเงี้ย เห็นไหมปึ๊บดูพี่ปึ๊บเลยอ่ะ
เดี๋ยว ขึ้นเลยอะ
ครั้งเดียวจบเลยพี่
เดี๋ยวจบเลยอะต่อไม่ใช่เล็กก็ใหญ่ใช่ไหม
ใหญ่นะครับเนี่ย หน้าแปดเนาะพี่เนี่ยหน้าเนี่ย
ใช่ ต่อระดับเจ็ดแปดปีสิบปีอ่ะ
ไม่ต่ำกว่าสิบกว่าปีอะพี่
ใช่
ก็ ถือว่าน่าใช้พี่รุ่นนี้
แรงดีเนาะ
ใช่พี่แรง แรงแล้วก็เสียงนิ่ม
เสียงนิ่ม
ไม่รบกวนเรา
รอบเครื่องมันต่ำไงเพราะว่ามันเป็นเครื่องหกสูบแรงม้ามันเยอะ
ใช่
รอบเครื่องมันแค่พันหก ห้าสิบ
อ่า ใช่พี่ถ้าแตกต่างเปรียบเทียบกับรุ่นอื่นก็ถือว่า ผมชอบเลยแหละนะ
อืมชอบเลย
<laughs> ชอบเลยครับพี่
ในมุมมองในมุมมองของคนขับเนี่ยคือถือว่าโดนใจเลยใช่ไหม
โดนใจเลยพี่
การขับ smooth แล้วก็
อ่าเนี่ย
เสียงนิ่มเบาะเบอร์ ลักษณะในการมอง
ไม่ต้องเก๊กอะไรมากเลยพี่
อ่าเนี่ยมุมมองในการมองเนี่ยมันกว้างดีไหม
ใช่โอ้กว้างแบบ แล้วมีจอหลังให้ดูนี่โอ้ดู
ใช่กล้องหลังค่อนข้างที่จะชัดเจนชัดเนาะ
กล้องกว้างกล้อง ชัดชัดโอ้ย
ชัดกว่ารุ่นอื่นค่ายอื่นเนาะกล้องหลังแค่เนี่ยผม
ว้าย ใช่ใช่มันกว้าง
ผมยอมรับแล้วกล้องหลังแค่เนี่ยมันชัดดีจริงๆนะ
ชัดมากพี่ชัดแบบ
ใช่มันมองเห็นเลยเนี่ยไส้เดือนเลยน่ะน่ะ
แล้วกว้าง เฮ้ยไหนเอาไปใส่เบ็ด
<laughs> จริงนะอันมองเห็นชัดจริง อันนี้จริงเนี่ยเรื่องจริงเลยเนี่ยอืม
จริงๆพี่ เรื่องจริงเรื่องจริงอันนี้เรื่องจริงเลย
เออ
แล้วการทำงานไม่เหนื่อยพี่
ใช่
เนี่ยอยู่หัวใจหลักเลยคือ เวลาทำงานแล้วมันมันเก๊กมันเหนื่อยนี่
เออ
เราก็ เหนื่อยนะเวลาทำงานเลิกงาน แต่นี่ดูไปแล้ว ผมลองขับมาสักสามชั่วโมงแล้วเนี่ย รู้สึกว่า
สนุก
มัน
เพลินดี
มันเพลินดี
ใช่
เพลิน
แอร์เย็นฉ่ำเลยแคทเนี่ย
แอร์เย็น นี่ถ้ามีเพลงเปิดได้นี่
มีมีเปิดได้มันจงเชื่อมบลูทูธแต่ว่า คงทำไม่ได้หรอกทีนี้มัน โทรศัพท์มันต้องเชื่อมกับโทรศัพท์ผมมันเชื่อมยากมันเป็นอ่าเครื่องเสียงมันติดอยู่ในภายในตัวนั้นเลยจอนั่นเลยใช่มันไม่ได้แยกออกมาต่างหาก
อ๋อ อ๋อ
ขับคนขับที่แรกก็ไม่รู้เอ้าในวิทยุอยู่ไหนเนี่ยเออตามหาไม่รู้ไงมันอยู่ในจออยู่ในระบบมันใช่
เออ ระบบ ระบบภายในเนี่ยเข้ามาไฮเทคมากพี่ รู้สึกว่าไฮเทคมากไม่มีกุญแจเลย
จะแต่จะดูสกปรกหน่อยเพราะว่าคนขับไม่ค่อยใช้
เนี่ยระบบสตาร์ทสเติร์ทอะไรอย่างเงี้ยพี่แบบ
ไม่มีกุญแจกุญแจก็ใช้แค่เปิดเครื่อง
ดู
ไอ้เปิดเครื่องเปิดประตู
อ๋อกุญแจไว้เปิดประตูอย่างเดียวใช่ไหมฮะ
อ่าเปิดประตูแล้วก็เปิดเติมน้ำมันอย่างเดียว
อ๋อไม่มีสวิตช์กุญแจสตาร์ท
ใช่ครับ
อ๋อโอ้นี่ครับเป็น
ใช้เป็น
เป็นระบบที่ทันสมัยครับ
จะใช้เหมือนรถสปอร์ตอ่ะเคยเห็นนะพวก Lamborghini พวกอะไรเนี่ย
อ๋อไอที่สตาร์ทมือกด
ใช้นิ้วจิ้มไง
กดกดกดปุ๊บสตาร์ทเลยติดเลย
น้ำลายแตะๆหน่อย
โอ้
ถ้ามันฝืดก็ลำลายแตะๆนิดนึง
ลายแตะแตะยี่อันนั้นไม่ใช่
<laughs> ไม่ใช่อ่ะ <laughs> คนละเรื่องกัน
อันนั้นคนละเรื่องนะ โอ้ นี่ถ้าเกิด ผมจะเอารถคันต่อไปเนี่ยผมน่าจะเอาแคทแหละพี่
ใช่
แนะนำเท่าแก่ให้เอาแคทแหละพี่
เอาแคทเลยเหรอพี่
ใช่พี่ผมว่า
แนะนำตัวแกพี่เอาเอาแคทเลยเหรอ
ใช่พี่มันมัน
เราเอาตามที่เราขับเนาะเราชอบขับแคทนะขับแล้วมันนิ่มดีอะ
ขับแล้วมัน ใช่ใช่ เราสามารถทำให้มันประหยัดน้ำมันได้นะพี่อยู่ที่มือเราพี่
มันอยู่ที่การขับนะพี่ ไม่ไม่
สมมุติว่าเราดึงแรงเนี่ยมันกินน้ำมันนะ
อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวอันนี้ค่อยว่ากันอีกคลิปหนึ่งแล้วกัน
ดึงอาร์มแรงเนี่ย
อันนี้มาถามเรื่องการขับดีกว่า
มันอยู่ เออ นั่นแหละพี่
เดี๋ยวค่อยว่ากันว่าการขับแล้วมันกินน้ำมันไม่กินน้ำมันเนี่ยมันก็ไม่ได้ขึ้นอยู่กับรถเสมอไปนะ
ใช่ครับ
มันก็ขึ้นอยู่กับการขับการคนขับของเราไหวพริบของเรานะ
การควบคุมการควบคุมของของมือเรา
เดี๋ยวค่อยค่อยคุยอ่างวดหน้าไอ้คลิปหน้าแล้วกันคลิปนี้เราก็มาสัมภาษณ์การทำงาน อ่าแล้วก็การขับครั้งแรกของแคทเนี่ยเมื่อก่อนขับแต่ค่ายอื่นรุ่นอื่นมา
ผมบอก
พอไปเจอแคทเนี่ยมันรู้สึกว่ามัน
ใครอื่น ใครอื่นกระโดดลุกดิกลุกดิกมันเบา
อ่า มันเบาเบา
อันนี้มันมันหนักถือแต่มันหนัก แต่มันดีนะครับมัน
balance balance ใช่
balance ไม่ใช่ว่าหนักแล้วไม่ดีนะครับหนักนี่มีข้อดีนะฮะ
balance อืมพอดีคือนิ่ม
ข้อดีรถจะนิ่ง
อันนี้ที่ช้าช้าเนี่ยคือไม่ใช่อะไรละคือมันยังไม่เข้ามือเพราะว่าเขาไม่เคยขับแคทมันนิ่มไง
เนี่ย
control มันนิ่มมันเป็นจอยสติ๊กไงระบบไฟฟ้าใช่ไหม
นั่นแหละครับมันมันเป็นระบบไฟฟ้านะพี่รถนี้เนาะ
ใช่ระบบไม่มี pilot นะเนี่ย control เนี่ยไม่มี pilot นะ
แครอทคืออะไรพี่
pilot มันเป็นสายน้ำมันไงสาย pilot อะ
อ๋ออันนี้เป็นสายไฟฟ้า
ไฟฟ้า ใช่ ความร้อนของสายน้ำมันก็ไม่มีด้วยมันทำให้แอร์เย็นฉ่ำ
อย่างนี้เวลาอนาคตรถเก่าไปนี่ สบายพี่ไม่ต้องมาดมน้ำมันกินน้ำมันไฮดรอลิก
อ่า
เนาะ
ไม่ต้องมานั่งดมน้ำมันไฮดรอลิกมันรั่วซีล
โอ
control รั่วไง
้ยนี่แหละ
เหม็นน้ำมันรถเก่าเนี่ยเวลา
พอดี
control รั่วเนี่ยมันจะเหม็นใช่พี่
ใช่ใช่ใช่พี่เหม็นอู้ชุน
รถเก๋งเลยนะ ไอ้ฉุนเลยนะพวกนั้นน่ะเข้าตาเลยเนี่ยอืมใช่
ขับรถเก่านี่ <laughs> ปวดหัวพี่ ออกมาจากรถแต่ละทีนี่กลิ่นน้ำมันติดเต็มตัว
ฉุนเลยเนี่ยมันมันไม่ไม่เชิงขนาดรั่วแบบเยอะแต่มันคือมันซึมซึมนิดๆมันก็มีกลิ่นแล้วมันไฮดรอลิกเนี่ย
แต่ ใช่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 พี่
มันมีกลิ่นอยู่ในรถ
คือคือเอาง่ายๆอ่ะอ่ายี่ห้อยี่ห้อหนึ่งอะไรที่ผมขับอยู่เนี่ย
อืมไม่
<laughs> โอ้ลงมาแต่รถแต่ละที่นี่
เหม็นเลยใช่ไหม
โอ้ติดเต็มเสื้อหมดเลยพี่
เราไม่บอกว่ายี่ห้อไหนหรอกแต่ว่าเราพี่เก่งเขาขับรถยี่ห้อหนึ่งที่เขาขับอยู่
ใช่ใช่แล้วเปรียบเทียบ
อ่าเป็นระบบไพลอต อันนี้มันรั่วไง
นี่ครับ ก็ถือว่า
มันอาจจะมีกลิ่นน้ำมัน
รวมๆแล้ว
รบกวน <laughs> สมาธิคนขับ
อ่ารวมรวมๆแล้วนี่คือ ดีมากครับรุ่นนี้
ในมุมมองของคนขับก็ขับสบายขับนิ่ม
มุมมองของคนขับนะฮะ ขับสบายเย็น
smooth แรงดี
ใช่พี่นิ่ม
ทัศนะไอ้วิสัยในการมองนี่ก็โอเคเลยผ่านเลยกระจกกระจกเนี่ยออกแบบมาแบบ
แต่ แต่ต้องมีข้อเสียพี่รถเนาะ
ข้อเสียมันมีอยู่แล้วรถอ่ะมันไม่ได้มีข้อดีร้อยเปอร์เซ็นต์หรอก
มันมีอยู่แล้วครับในตัวของมัน อืมมันมันไม่ไม่
ครับ ข้อเสียมันมีแต่ว่า
มันไม่มีดีร้อยเปอร์เซ็นต์
เรารู้ข้อเสียหรือเปล่าเรารู้ข้อเสียเรายอมรับตรงนี้ได้หรือเปล่าข้อเสียมันมีทุกคัน
แต่เราคุยเรื่องข้อดี เออ เออ ใช่ใช่นี่
แต่ถ้าเรายอมรับได้มันก็ขึ้นอยู่กับใจเราเราชอบไหม
ดูดูพี่ดูตอนนี้
ตอใหญ่นะดูเดี๋ยวนั่นเลยสิบกว่าปีนะนะ
ดู
ผมว่าตัวนี้มีสิบห้าปีนะตอเนี่ยเนี่ยมันใหญ่มากเลยพี่
ตอนนั้นหน้าหน้าหน้าสิบห้ามั้งนี่ดูเริ่มเลย
อ๋อ หน้าแรงเนี่ยเอาเรื่องเนี่ยหัวทิ่มหัวตำเลยเนี่ย
นี่ขนาดหน้าฝนนั่น
หน้าฝนเนี่ยนะ เออเพราะดินมันฟูมันมีรากยาวทิ่มเข้าไปลึกก็เลยมันจะถอนยาก
เนี่ยงัดรอบเดียวไหมครับเนี่ยพี่
งานทีเดียวเลย
งัดทีเดียวเลยถ้าเป็น
แรงไม่แรงดูเอา
ที่ผมขับนะสามสามรอบครับ
ใช่
นี่ ถ้าเอาง่ายๆเลยเป็นสูตรการสูตรการการขับขุดตอนะพี่เนาะ
ครับ
มันก็จะขุดซ้ายขวาหน้าหลังพี่เนาะ
ใช่
ถ้าตอใหญ่ๆเนาะ
ต่อใหญ่ถ้า
แต่อันนี้รุ่นนี้นะไม่ต้องครับ
ไม่ต้องอ่ะจบขึ้นเลย
จ้วงเลยจวบจบครับ
ช่วงช่วงลากขึ้นมาเลย
จ้วงลากขึ้นมานี่ปุ๊บมันจะกระดกนิดเดียวครับ
ใช่
มันต้องมีกระดกแต่ว่า ปุ๊บออกมาแบบสบายๆเลย
อืม
โอ้ชอบชอบครับชอบมากชอบมาก พี่พี่พี่บอยพี่บอย
แอร์แอร์เย็นมากเลยพี่ปิดเบาแอร์หน่อยแอร์ตีนชาแล้วแอร์มันทิ่มเข้ามาในเท้าผมเนี่ย
เอ้ยลน ลนตรงไหนนอนลนไปเป็นอีกนี่วู้ระบบอะไรไม่รู้เนี่ย
นั่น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  ปิดตรงเนี้ย แอร์
โอ้โห
นี่นี่มันมันแทงเข้ามาข้างล่างไงเนี่ยเปิดสองขีดขีดเดียวเย็นฉ่ำแล้วเนี่ยเดี๋ยว
อ๋อ โหนี่ขนาดแค่ขีดเดียวนะนี่
โอ้ เนี่ยมันลงมาเท้าผมเนี่ยมันเย็นชาเลย
อ๋อไปลงอยู่นู่น ผมไม่รู้หรอกเพราะว่า
งั้นโอเคครับผมสำหรับคลิปนี้ก็แปดนาทีแล้วนะฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับแล้วก็ติดตามบางเก่งอร่อยแซ่บด้วยนะครับเพจบางเก่งอร่อยแซ่บนะครับ
ครับ ขอบคุณครับ
พี่เก่งเขาก็ขับรถไมคโครเขาก็ถ่ายคลิปถ่ายอะไรเขาไปด้วยนะฮะ ใครที่ชื่นชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามแฟนเพจ Boy Excavator YouTube Boy Excavator นะครับ TikTok Boy Excavator เป็นภาษาอังกฤษนะครับ ส่วนบางเก่งอร่อยแซ่บก็เป็นเพจบางเก่งอร่อยแซ่บภาษาไทยนะครับผม สำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ